ฆ่าใคร
ก็มาครูนี้พนมเนี่ยเขาเป็นคนช่วยชีวิตพ่อไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เทพไปไหนมาไม่เจอเลย ไม่บอกที่ไหนมาเหรอ
พี่ไพ
เออ
ขอท่านสมภารได้โปรด
พี่
ฮะ
เราไม่รู้จักเขา
อ๋อ
เออ
มันรู้จักเลย
เออ
มัน
นี่ไอ้หนูรุ่นเราคนเดียวกันใช่ไหมลูก
คือ
จ้าฮะ เพื่อนกัน
โอ้โหดูดิน่ารักจังมับจับเก๋เชียว
ขอท่านพระองค์ท่าน
เว้ย เล่นลิเกเขาบอกว่าอย่าดึงหน้าอย่าดึง
คือ
ทำไม
หน้า เดี๋ยวหนังกูหลุด
พี่
เมื่อครู่นี้เฮ้ยคน
อย่าจับไว้
เนี่ยกันเลย
อย่าจับแรงทำไมอ่ะเดี๋ยวหัวหน้ากูเจ็บ
แหมหัวหน้าคุณเจ็บไอ้เนี่ยทำท่าจะแยกวง ไปเลยไล่ไปเลยไอ้เทพ
ถ้ามึงทนให้เบลได้กูก็ยอมมึงละขอให้ท่านสมภารได้โปรด
เดี๋ยว
พระองค์ไม่เนื้อเชื่อใจ
ไม่ผิดไม่ผิดมันไม่ได้ทำร้ายนี่มันมากับพวกฉันเนี่ย
ด้วยความเป็นห่วงของฉันก็หลานที่ตามติดตามมาช่วย
ติดตามมา
ไอ้เด็กคนนี้พระองค์เผลอมันจะเอาดาบฆ่าพระองค์ซะมันต้องเป็นหน่วยสอดแนมซึ่งกำลังจะชักศึกเข้าบ้านแต่ชีวิตพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
อย่างนั้นหรือ เราก็เห็นว่าเจ้ามาช่วยคิดว่าเจ้าหวังดี
ผมมาช่วยไว้
ที่แท้เจ้าก็เป็นไส้ศึกเมื่อเราเพ้อที่จะฆ่าเรา
ไม่ใช่นะครับ
หากแม้ทีคายุกับท่านพี่ไม่ตามมาชีวิตเจ้าก็หาไม่ได้มือเจ้าเพราะฉะนั้น
พี่
ทีคายุ
รับใส่กล้า
จับเจ้าหนุ่มคนนี้ไปกักขังไว้
ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะ
รอวันพ่อไต่สวนตัดสิน จับไป
รับใส่ข้าวพระเจ้า
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ช่วยไม่ได้เว้ย มึงอยู่ผิดที่ผิดทาง
พี่ เราไม่ได้ผิดอะไรเลยนะพี่
ใจเย็น ไอ้บิ๊กเมื่อหัวค่ำเฮ้ย กูจะแก้แค้นแทนหลานกูเอง
เมื่อสิ้นคำสั่ง ต้องนั่งเซ่อ
มันเป็นยังไงกันวะ
น้ำตา ต้อง ไหล อาบ ถูกเขาเหยียบ จนเรียบราบอยู่ใน สภาพเดือดร้อน ท่านไม่ใช้ดุลพินิจ เพราะท่าน ไม่
ไอ้
พิจารณา
เบิร์ด ไม่ผิดจ้ะ
พ่อป่าเนี่ย
เราเปรียบเหมือนหนู สู้สา มาช่วยพญา ไกรสอน
นั่งทำไม ไม่ต้องนั่ง
แต่ชนแกหาเรื่องโดนตีนแฟนคลับ
ลิเกเขาต้องรับมึงลิเก
คณะมันไงมันหลังอ่ะ นี่คณะใครอย่าหลังนะ
ผมไม่รู้นะพี่ ลุงอย่าดูผมเลยลุง
มีอะไรไหมแฟนคลับศรรามถ้ามีจะตบหัวทิ่มยาว นี่ชนนายแบงค์ นพพล
อย่าหาตัวเองก็พอแล้ว
เบิร์ด กินจะตีนเมียอย่าตีนคนอื่นเลย
มาให้สุนัข รวมตัว
พูดอะไรเฮ้ย
มาปั่นหัว สิงโต ว่าจะรู้ตัว ตอบโต้ แต่ท่านก็โง่ ถูกตอน เมื่อถูกจิ้งจอก มันหลอกเคี้ยว ก็เพราะเล็บเขี้ยว ฉันคลอน บอกฉันไม่ได้ทำนะไม่ยักค่ะพี่เราไม่ได้ผิดอะไรเลยนะพี่
ทำอะไร
นี่พี่เบิร์ดคมคาย แบงฟังไว้สักครู่ แบงเสือกมารู้ความลับ แบงต้องสิ้นตักใส่พี่คมคายจะสับแล้วก็ไล่แบงกลับ ไปก่อน ตอนรามขาดวิ่งแล้วต้องสิ้นชีวา อย่าได้ส่ง สายตา อ่อนวอน
เอาไป
ไป เพื่อนเราไม่ผิดครับพ่อ
นับเป็นความโชคร้ายของหงฟ้า
แกจำมันเข้าไว้นะ
แม่
ไอ้เบล
มาช่วยอภัยพิราบแท้ๆ